เริ่ม ดันเลเวล ep สองเริ่มเลย ดันเลเวล ep สอง ชึบ เลเวลหก ต่อไปก็เลเวลเจ็ดนะครับ โอ้ยเมื่อจะถึงวะ โอเคได้แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
นอนด้วยเด้อ หอนเนาะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
โอ้โห
สู้อย่างมีสไตล์
โหมดนี้ เอาเราตรงไหนดีอะตรงนี้แล้วกัน จะรีบจบเลย
ตรงนี้ตื่นตัวไว้
โอ้ คนเยอะจัด โอ้ อาจจะเป็นบอทหรือเปล่าเออเพราะว่าเป็นบอทไง
ได้ปืนแล้ว
เป็นบอทไงเออ ไม่ต้องกลัวมันหรอกมันแค่บอท อุ้ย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  มันก็เป็นบอท จะกลัวมันทำไมอ่ะ ชุบลงไปก่อน ยิงยิง ยิงยิงยิง อุ้ย ปืนลั่น เพลง มันเพิ่งลงเหรอ แตก บอทบอท ไอ้นั่นไม่ใช่บอทปะน่ะ เร็วเร็วโอ้ยไม่ทัน โอ้ย เยอะจัด เอ้ยบอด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 แตก
Double kill. Triple kill. Quadra kill.
แตก
พบศัตรูแล้ว
Dominating. Unstoppable.
บอทเยอะจังวะ บอทโคตรเยอะเลย มันโดนเก็บนะ มันได้สไนมาเหรอ แป๊บแป๊บหนึ่ง
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ชึบ สปีดลั่น วิ่งโคตรไวเลย เขาซิงเขาโอ้เขาควง มันใช้ปืนอะไรนะเมื่อกี้
Rampage.
ปืนแบบนี้ใครๆก็เอา สองคนแค่ยี่สิบเองนะ โอเคเพิ่มได้ละ เฮ้ยเดี๋ยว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 แตก
Killing spree.
เฮ้ยนี่ไงมีเลือดเพิ่มด้วย แตก
Killing spree.
มีสองคนเหมือนกันเหรอ มีกระสุนด้วย หิวยาก่อน อ่ะ ได้ละ โคโน่เหรอ แตก
Wipeout.
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ล้มอีกแล้ว เฮ้ยล้มบ่อยจังวะ มันไม่ไหวนะเฮ้ย ไหนว่าไหน เนี่ยที่ชุบชีวิต มันไม่ไหวแล้วเฮ้ยเดี๋ยวจะล้มแบบเนี้ย แบบนะเพื่อนกำลังชุบชีวิตให้ โห ปาไปหกนาที วิ่งวิ่งวนวิ่งวนวิ่ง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 ชุบชุบชีวิตชุบชุบเร็ว เลเวลหกต่อไปก็เลเวลเจ็ดเลเวลเจ็ดต่อไปก็เลเวลแปดเลเวลแปดต่อไปเลเวลเก้า ขาดหลายเลเวลเลย โอเค อ้าวมีคนออกเกมไม่เป็นไร เบอร์หนึ่งออกเกมแต่จากรายงานนะแต่ว่าขี้เกียจเออ ออกจากถนนละ ปั๊บ อะไรอ่ะ หาที่ชุบก่อน ที่มันใกล้อ่ะ เมื่อเรากำลังหาคน ตายเยอะจังวะ มันโดนบอทปะเนี่ย หรือว่ามันเป็นคน อะไรอ่ะ ว่าเงินเงินเก็บเงินก่อน โอเคได้แล้ว มีสองร้อยเพื่อนเราอ้าวเพื่อนออกเกม โอ้อะไรวะเราจะไปชุบให้อะไร ไม่เหลือกี่คนแล้วนี่ เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แตกแตก เฮ้ยอันนี้ไม่คนคนคนอันนี้คน คนใช่ไหมมาสองรุมหนึ่ง โอ้โห คนมาว่ะ หวัดดีจ้า ปิด ขอพันยาก่อน หวัดดีแตกแตก อ้าว เอ เอฟ เค เหรอ เอ เอฟ เค รายงาน อะไรอะเน็ตกระตุกเหรอหรือไง มากันเพียบเลยอะ เน็ตเน็ต เน็ตหรือเปล่า ถุงซองควง เฮ้ย เร็ว วงแรงอะน่ะ เร็ว ตาย ตาย ตายหรือเปล่า ตายแน่นอนเลย โอเค ขอตัวลาไปก่อน บาย บาย ตัวลาก่อน แป๊บบาย